โปรแกรมเราสบายสบายไม่เหมือนวันนี้เลย
โปรแกรมวันพรุ่งนี้ ฟังโปรแกรมมื้ออื่น
ไม่เหมือนวันนี้นะคะ วันนี้แน่นมากแต่พรุ่งนี้สบายๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เนี่ยตื่นสายได้
กี่โมง
พรุ่งนี้ตื่นสายได้นะคะ โปรแกรมเรามีไปนมัสการพระใหญ่ บางคนบอกรอนั่งกระเช้าลอยฟ้า นั่งไหม ไป พรุ่งนี้นะ เดี๋ยว วันนี้พรุ่งนี้ตอนเช้าพิมพ์ปักตะไคร้ก่อน <laughs> ลุ้นไม่ให้ฝนตกมีลมแรงนะคะ จะได้นั่งกระเช้าขึ้นไปสวยๆแหมฝนฟ้าอากาศบางทีมันก็ไว้ใจไม่ได้เนาะอยู่ดีๆ
ถ่ายรูปเนี่ย
ลมแรงมาขึ้นฝนเหลืองกระเช้าปิดเฉยเลยก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพิมพ์ปักตะไคร้ก่อนเนาะ <laughs> จากที่มันจะไม่ตกคันนี้ก็เป็นพายุเลย <laughs> พรุ่งนี้ทุกท่านคะฟังนะสำหรับบางคนที่จะ แยกย้ายกลับโรงแรมไม่ได้ไปดูไฟ นะคะ พรุ่งนี้ morning call 8โมง morning call 8โมงนะคะ เจอกันตอน 11โมง 11โมงเจอกันนะคะ ช่วงเวลาตั้งแต่ 8 โมง ทุกท่านมีเวลาอาบน้ำแต่งตัวจัดกระเป๋าและทานมื้อเช้าที่โรงแรม ซึ่งทุกท่านได้คูปองกันเรียบร้อยหมดแล้วถูกไหมคะ มีใครยังไม่ได้บ้างเอ่ย
มีบ่
เอาแล้วแกมมี่ ถ้าใครได้ก็แสดงว่าไม่ใช่แล้ว <laughs> เพราะคูปองเรายังไม่ได้แจก เออ เดี๋ยวน้องแกมมี่แจกให้ ไม่เขาเรียกไม่ได้แก้ตัวค่ะ เขาเรียกว่า ไหลไปเรื่อย <laughs> เอาตัวรอดไปน้ำขุ่นๆ <laughs> ใช่ ถูกต้องค่ะ ว่าเอ๊ะทุกคน เอ้ย เออ แสดงว่าตั้งใจฟัง ทุกท่านคะร้านอาหารจะอยู่ที่ชั้น 2 ของโรงแรมนะ
เดินที่ใส่เสื้อขาว
อยู่ที่ชั้น 2 ของโรงแรมใช้คูปองอาหารไปทานเป็นบุฟเฟ่ต์ ร้านเปิดตั้งแต่7โมงครึ่งจนถึง 10 โมง ช่วงเวลานี้นะคะ อย่าลืมลงมาทาน
พื้นที่
และ 11 โมงทุกท่านต้องนำกระเป๋าเดินทาง แพ็คเรียบร้อยแล้วทั้งที่งอกใหม่ ๆ ด้วยทั้งหมดเลยนะจ๊ะ เอาลงมาด้านล่าง ชั้น bellboy ชั้นเดิมของเรา คีย์การ์ดเอามาคืนให้กับน้องพริมหรือว่าแกรมมี่ก็ได้นะจ๊ะ 11 โมงล้อหมุน
มันไม่มีที่เสียบ
11 โมงล้อหมุนเนาะ เพราะฉะนั้นทุกท่านต้องมา standby ก่อน 11 โมงเล็กน้อย
ไฟมัน
อยู่ไส
นะจ๊ะ
หมดเหมือนกัน
ไม่ต้องลงมาเช้าเหมือนวันนี้นะ
นี่บ่
โอเคไหมแล้วตอนเช้าไปทำอะไรล่ะ
เบิ่งนี่ดิ นี่ดิ
ไปตำอาหารอะไร เครื่องดื่มอะไรหรือของอะไรที่มาถึง Hong Kong แล้วยังไม่มีเวลาไปเลยอย่างเช่น
30 33ครับ บ่ นี่ดิ
ทาร์ตไข่
นะครับ
ร้านดัง ไม่เอาขี้เกียจเดินไกล
มีเมียง
<laughs> ใกล้ๆโรงแรมแล้วกันหัวมุม
10บ่นี่
หัวมุมอยู่ตรงไหนเดี๋ยวชี้ให้นะหัวมุม
10 เนาะ ถูกบ่
แยกไฟแดงมันจะมีร้านอาหารแล้วก็มีร้านขายรสชาติกินเลยได้เลยอร่อย
10
นะคะมาถึงเราต้องทานเจนนี่คุกกี้มีใครทำการบ้านมามาถึง Hong Kong แล้ว อยากซื้อเจนนี่คุกกี้บ้างมีไหมไม่มีอ่ะไม่เป็นไรทุกท่านคะตื่นเช้ามาก็แพ็คกระเป๋าเสร็จแล้วอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็นอนเล่นกิ้งเกือกกันอยู่บนห้องก่อนแล้วกันนะจ๊ะ 11 โมงค่อยลงมา เพราะว่าอะไร
11 โมงเลยเหรอ
เช้าเราไปกระเช้าก็ยังไม่เปิดนะคะ ขึ้นไปด้านบนอยู่เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงลงมาแล้ว ยังเหลือเวลาอีกเหลือเฟือเดิน outlet ที่ gate ที่นั่งก็ไม่มีเหนื่อยอีกนะคะ เพราะฉะนั้น 11 โมงเป็นเวลาที่ดีนะคะ ที่เราจะไปขึ้นกระเช้ากัน
คนบ่กินข้าวเช้าแล้วคน
แล้วก็มีเวลาได้ลงมาช้อปปิ้งอยู่ที่ outlet 3 ชั่วโมง
late สุดได้ไม่เกิน
ฉ่ำๆเลยฉ่ำๆนะคะ5โมงเราไปสนามบินนะคะเนาะโอเคตามนี้ Morning call กี่โมงพรุ่งนี้
ที่
Morning call จ้า
8 โมง
8 โมงเจอกันตอน
11 โมง
เยี่ยมมากค่ะทุกคนตามนั้นเลยนะจ๊ะ ใครสู้ไหวก็ไปกันต่อนะวันนี้ดูไฟ Symphony of Light ไม่เคยมาดูกันเลยเนาะทุกท่านคะการแสดง Symphony of Light มีทุกวัน แต่เป็นเวลาเดียวคือ 2 ทุ่มตรงทำไมต้อง 2 ทุ่ม 2 ทุ่มตรงกับเลข เรียกแขกนะคะ ซึ่งการแสดงชุดนี้เคยลง Guinness Book ยิ่งใหญ่มากอลังการแสดง 20 นาที แต่เดี๋ยวนี้รณรงค์การประหยัดไฟ เพราะฉะนั้นจาก 20 เหลือแค่เพียง 10 นาทีเท่านั้น ไฟเปิดบ้างไม่เปิดบ้างป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บทุกคนคะ2 ทุ่มตรงทุกท่านต้องจับตาดูก้มหน้าดูโทรศัพท์หันไปคุยกับเพื่อนหันมาอีกทีอ้าวจบแล้วเหรอ <laughs> แล้วหันมาถามพี่ว่าคุณพิมพ์พามาดูอะไรคะ เป็นแบบนี้ตลอด เพราะฉะนั้นทุกท่านค่ะตั้งใจ2 ทุ่มนะคะ เดินไปดูรอเลย2 ทุ่มปุ๊บมาละเสียงเพลงมาละปุ๊บดูเลยปั๊บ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 แป๊บเดียวรวดเร็ว เปิดบ้างไม่เปิดบ้าง เพราะฉะนั้นนะคะท่านที่ไม่เคยมาดูก็อย่าคาดหวังกับการแสดงชุดนี้ อะไรที่เราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังเนาะแต่พิมพ์จะบอกว่าริมอ่าวที่พิมพ์จะพาทุกท่านไปดูไฟนั่นคือมาร์คแลนด์เป็นจุดเช็คอิน ที่ถ้ามาถึง Hong Kong แล้วไม่ควรพลาดที่จะต้องไปถ่ายรูปเพราะวิวนี้สวยมาก ตึกที่อยู่ในอ่าวเปิดไฟแบบสวยถ่ายรูปมาโอ้โหไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคนถ่ายรูปโพสเฟซบุ๊ก
อืม
ไม่ต้องบอกว่าที่ไหน เดี๋ยวมีคนมาคอมเมนต์ ถ้าใครจะไปทานข้าวเสร็จเราไปเลยจะไม่ได้ให้กลับโรงแรมนะคะทุกคน เพราะเราไม่มีเวลาเนาะแต่ถ้าใครไม่ไปทานข้าวเสร็จกลับโรงแรมได้เลย โอเคไหม
ส่ง
จ้ะตามนี้เลยเนาะทุกคน เห็นไหมวันนี้วันธรรมดารถติด
9มีอีกหนึ่งเหรียญ
ลงไปนั่งรถต่อไปอีก
นะฮะกินข้าว
เราจะนั่งรถคันนี้ไปต่อแม่ จ้ะ
งามไป งามไปเลย บันนุข้างไร